สวัสดีค่ะ เซลติ๋วนะคะ ประจำที่โชว์รูมเจ๊คำปุ่นยูทคาร์ค่ะ วันนี้นะคะติ๋วมาแนะนำนะคะ รถ SUV Toyota Fortuner ค่ะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับขนาดเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ เป็นรุ่น G ค่ะ ฟังก์ชันภายในนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าสีน้ำตาล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ระบบสตาร์ทนะคะจะเป็นแบบกุญแจรีโมทนะคะ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจรุ่นนี้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมตามนะคะ ด้านล่างเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาในราคา 858,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า ผ่อนสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79% หรือว่าจะเลือกผ่อนถูก 0% นะคะ ดอกเบี้ย 0% 1 ปีนะลูกค้านะ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ทักสอบถามได้เลยทางนะคะเพจ Facebook เจ๊คำปุ่นยุทธาหรือทางช่องทางเว็บนะคะ www คำปุ่นคาหรือจะมาเช็คอินดูรถสวยๆนะคะ ที่เจ๊คำปุ่นยุทธคากันได้เลยสำหรับพิกัดร้านค่ะ ตั้งอยู่เส้นถนนชบ3009 เส้นสนามกอล์ฟบุรพาทางไปปากร่วมบ่อวินนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ เซลติ๋วต้องขอตัวลาไปแล้วขอฝาก Toyota Fortuner คันนี้กันไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ